ประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เครื่องมือระยะสั้นนะคะ ส่งสัญญาณขายนะคะ แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มปรับตัวลงจากเขต overbought ได้แล้วนะคะ ก็ถือว่าเริ่มเข้าสู่การพักตัวระยะสั้นนะคะ แต่ว่าถ้าหากจะยืนยันแนวโน้มการเป็นขาขึ้นต่อไปนะคะ ก็ไม่ควรที่จะลงมาปิด gap ที่เปิดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ตรงนั้นก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ ก็คือถือเป็นแนวรับหลักๆ แต่ว่าช่วงสั้นนะคะ ถ้าดูในกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ย คิดว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยยังน่าจะรับอยู่นะคะ ก็คือยังสามารถใช้เป็นแนวรับระหว่างวัน ดัก rebound ระหว่างวันได้อยู่นะคะ แนวต้านนะคะ แนวต้านแรกก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าจะให้ดีวันนี้ก็ควรจะขึ้นไปปิดเหนือ ฟื้นตัวกลับไปปิดเหนือ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้กลับเข้าสู่กรอบแนวโน้มเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัวการบินไทยนะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มฟื้นตัวหลังจากที่พักไปบริเวณ ยี่สิบสอง บาทบวกลบเล็กน้อยอยู่พักใหญ่นะคะ แล้วก็เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยเริ่มกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสทะลุแนวต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อย วันขึ้นไปนะคะ เราก็มองว่าประมาณสัก ยี่สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ รับจะก็ที่ ยี่สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ ถัดมาเป็น global นะคะ ก็ตัวนี้ลงแตะแนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะ ซึ่งก็ตรงกับกรอบล่างของ trend line นะคะ ใน ในกรอบ up trend ในกรอบ up trend ด้วยนะคะ แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาพร้อมกับที่ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ได้แรงซื้อหนุนให้ราคาเนี่ยขึ้นปิด high ของวันเมื่อวานนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะสามารถขยับขึ้นต่อไปนะคะ แนวต้านแรกเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด บาท ถัดไป สิบแปดบาทเก้าสิบ นะคะ รับประมาณ สิบหกบาทห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สิบหก บาท ถัดมาเป็นตัวรักษานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เหวี่ยงตัวในกรอบ up trend ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้เพิ่งจะดีดตัวขึ้นจากแนวรับนะคะ ด้วย volume ที่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ยังน่าจะคงแนวโน้มเดิมนะคะ โดยเรามองแนวต้านเป็นกรอบบนของ trend line ประมาณบาทเก้าสิบนะคะ บาทเก้าสิบถึงบาทเก้าสิบสี่ รับก็จะอยู่เป็นช่วงประมาณ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ดถึงหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น ที จี Pro นะคะ เมื่อวานช่วงบ่ายก็ปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะ แล้วก็ถือว่า ทำ high ใหม่ของปีได้แล้วด้วย volume ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ในส่วนของเครื่องมือทุกตัวเนี่ยยังให้สัญญาณซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ยืนยันระยะสั้นยังน่าจะเป็น bullish ต่อไปนะคะ ที จี Pro วันนี้เนี่ยจะจะมีแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ต้าน หกสิบสาม สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ